หนึ่งสองยิง สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด โอ้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับซุนยัดหาแล้วก็พี่
หลิวเออร์เลอร์เหมือนเคยครับ
ครับผมช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำปืนฉีดน้ำยักษ์ครับ
ว้าวทำจากอะไรพี่
อุปกรณ์ก็มีท่อครับท่อใหญ่ๆครับ
โอ
บิ๊ก้เบิ้มครับ ตัวนี้ก็เป็นจุกปิดนะครับผม
โห
เอาไว้ปิดตรงนี้ครับ
โคตรใหญ่เลย โอ้โห
นี่ครับ ตัวนี้ราวตากผ้าครับ
อ๋อเอามาทำเป็นอะไรครับพี่
คันส่งครับแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆกระบอกสูบใช่ไหมครับ
ครับคันชักครับนี่ครับ
อ๋อคล้ายๆลูกสูบใช่ไหม
ครับผม
โอ้เด็ดจริง แต่เอาอะไรมาใส่ตรงนี้ครับตอนนี้มันไม่มี
นี่ครับเป็นผ้าอะไรก็ได้ครับ
เอามา ทำอะไรครับ
เอามาพัน ครับ
อ๋อ
พันแล้วก็ ซุกลงไปซุกเข้าไปครับเป็นตัวดึงครับแบบนี้ครับ
อ๋อ โอ้ very good โอ้ gun water
นี่ cable tie ครับผม
อ๋อตอกฝรั่งครับผม
ครับครับ cable tie นะครับเราเอามามัดผ้า ติดกับคันชักครับ
โอ้โห
สว่านไร้สาย เอาไว้เจาะตัวนี้ครับตรงกลางครับ
อ๋อ อ๋อเป็นที่ส่งน้ำออกไปครับ
ครับผมเป็นช่องระบายน้ำนะครับ
แล้วค้อนเอามาทำอะไรครับ
ค้อนก็เอามาทุบ
ทุบหัวผม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ทุบตัวนี้ให้มันเข้าไปครับนี่แบบนี้
อ๋อเอาทุบเลยก็ได้ครับ
ครับผม
พี่สาธิตเลยก็ได้ครับทำไงต่อ
อ๋อยังครับยังครับเดี๋ยวค่อยทีละขั้นตอนนะครับผม
อ๋อยัง ครับผมครับผม
แล้วก็ น้ำครับ
เอามาทำอะไรครับนี่
ทำเป็นกระสุนครับ
ว้าว
Water
bullet
yes
ว้าว water bullet ว้าว
วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับเน้น
ขโมย
ไม่ใช่ขโมยครับไม่ใช่ขโมยครับเน้นของเหลือใช้ครับหาเก็บเอาครับเนี่ยเก่าเก่าครับเนี่ย
อ๋อ โอ้เก่ามากเลย
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับ
ครับผม
ตามผมมาเลยครับ
ไปเลยครับ ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรก
ครับผมขั้นตอนแรกเราเจาะรูตรงนี้ครับใช้สว่านเจาะ
รูเพื่อส่งน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นรูระบายน้ำครับ
อ๋อ เจาะไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเจาะไปอย่างประณีตทะลุแล้วไหมพี่
ครับ เรียบร้อยครับ
ไหนเขาดูหน่อยทะลุยังไง
ทะลุตรงกลางเลยครับ
อ๋อนี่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 แบบนี้ครับนี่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 ทะลุแล้วทะลุงานทำไงต่อครับ ทำไงต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ครับนี่เอาครอบ
อ๋อ
ปิด แล้วก็ใช้ค้อน
อ๋อ
ตีลงไปครับให้มันแน่นๆ
อ๋อค่อยๆตีรอบๆนะครับอ๋อให้เสมอ
ตีตรงมุมนะครับ
ให้เสมอกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
อย่าตีแรงนะครับเดี๋ยวมันจะแตกครับ
อ๋อใช่ใช่ครับเอานี่ลองไหมครับ
ครับครับ
เออ
ครับ
เออนี่ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างหาเก็บแถวที่บ้านนี่นะครับ อ๋อ
ครับผม
แจ่มเลยครับแจ่มเลยแจ่มเลย
เอาให้แน่นๆเลยนะครับนี่ ดึงไม่ออกแล้วครับ
โอ้โห ปืนคอครับปืนคอ
ครับผม ต่อไปก็ พับผ้าครับ
ขนาดพับผ้านะนี่คุณนี่
ครับผม เพราะว่า
เก่งเก่ง
โดนใช้บ่อยครับ
เก่งเก่งครับ
ครับโดนใช้บ่อยครับ
ดีครับ ก็
เอามา
ทำไปครับเป็นเรื่องที่ดีครับเก็บผ้าเก็บผ่อน
นี่ครับพันครับ
อ๋อ พันไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับพันให้มัน
พันให้มันพอดีกับให้พอดีกับตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่ครับ พันแล้วก็ใช้ตอกฝรั่ง
เดี๋ยวเราต้องคำนวณก่อนใช่ไหมว่ามันพอดีหรือเปล่า
ครับผม
ไม่งั้นเราต้องหาผ้า
เนี่ยครับมันได้ครับ เนี่ยครับมันได้ครับ ดูดได้ครับดูดได้
แจ่มนะครับ
ต่อไปก็ใช้ตอกฝรั่งมัดครับ
cable tie ครับรัดเข้าไปครับหรือว่าหนวดกุ้งของเรานั่นเองครับ
เราจะมัดหัวท้ายนะครับ
กลับด้านนะนี่นี่
ครับผม
ครับผม อยากเห็นดีครับทำง่ายๆครับโอ้โห นี่ผมเล่นกับฝรั่งได้เลยนะเนี่ยถ้าฝรั่งมาบ้านผมเนี่ย
ครับ
ฝรั่งเขาชอบแบบนี้ครับ แล้วเราจะเอาอะไรมาตัดไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
อีกเส้นหนึ่งพี่อีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นนี้เราจะมัดตรงหัวครับ ให้ตรงกลางมันนูนๆครับ ใหญ่ๆครับ
ให้มันอัดลมออกไปใช่ไหมพี่
ใช่ผมใช่ครับ
อ๋อเหมือน ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น เหมือนคล้ายๆกับกระบอกสูบเติมลมใช่ไหมพี่
ครับผม
หลักการเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ขยายใหญ่ขึ้น
ครับผม
โหดขึ้น
ใช่ครับ
ตามสไตล์ใครพี่
สไตล์ซุนหลิว comedy
คอมมันดีโอ้โห
ครับผม
พาม
นี่ครับได้แล้วครับ
นี่ครับ เรามา
เอาซุกตรงนี้ครับนี่
เสียบดูครับ
นี่ครับนี่
โอ้โห
นี่ครับ ชักแบบนี้ครับ
โอ้โหโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูครับตอนนี้เราทำอะไรพี่ทดสอบแล้วใช่ไหม
ชักแบบนี้ครับ เอานะครับ ครับผม
เอาลองดูครับ พี่สุนก็หากำลัง ดูดน้ำมาครับไหนครับ
นี่ครับ
เอามาอะไรครับ
ปืนฉีดน้ำยักษ์ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับผม
เอาไหมครับขออีกทีครับขออีกทีครับโอ้ยขออีกทีเปียกนี่ครับเปียกๆนี่นะครับมันดีครับ นี่ครับพี่สุนยหากำลังดูดน้ำขึ้นมาแล้วโอ้ย
ครับ
ขอชมหน่อยชมหน่อยครับ
นี่ครับยิงครับ ยา
โอ้โหสุดยอดจริงครับโอ้โหไหนครับขอโชว์หน่อยครับ
นี่ครับ
โอ้โห โอ้ก็บอกสูตรน้ำไอ้ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำยักษ์นะครับ
ครับ
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม้ตีละครั้งนะครับนี่ ไม่ใช่ไม้ตีละครั้งนะครับ
สุดยอดครับมงมงอ่ะเข้าหัวผมก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ครับ
ครับ
สุดยอดครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงปืนฉีดน้ำประเภทคู่ครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เป็นการยิงประเภทชายเดี่ยวครับต่อไปจะเป็นการยิงประเภทคู่ครับ
ประเภทชายคู่ครับ
ครับผมจะเป็นคนถือแล้วพี่หลิวจะเป็นคนยิงนะครับเอาพี่หลิว
ครับผม
โชว์ดูดน้ำ
ดูครับบรรจุกระสุน
นี่ครับ
บรรจุกระสุนครับ
บรรจุเรียบร้อยนะครับ เอาครับนี่ เอาครับ
ลีตาซ้ายเล็งด้วยสายตาขวา
ครับผม
เอาครับเราจะเล็งปืนใหญ่ครับตรงคอครับยิงครับ
ไปครับนี่ยิงครับ
ยิง หนึ่งสอง ลอง
เอาครับ
ยิงไปทางนี้บ้างครับ
ครับ
หนึ่งสองยิง สุดยอดครับ
ไกลก็ไกลก็
สุดยอดครับ
เยี่ยมครับเอาไปทำกันได้นะครับ
อีกครับอีกดอกนะครับอีกดอกนะครับไม่สะใจครับ
ใช้สองคนครับถึงจะดีครับเอา
เล่นกับฝรั่งเลยครับ มาครับ
หนึ่ง
สุดยอดสุดยอด โอ้ อีกมุมนะครับอีกมุมนะครับเอา มันจริงๆครับสุดยอด
ครับผม
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับกับพวกเรานะครับซุนหลิวคอมเมดี้ วันนี้พี่ซุนยัดหาพาไปทำ ปืนใหญ่ครับ Big Water Gun you know
ถ้าคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยครับแต่ถ้าสองคนมันจะดีครับ
เนี่ยครับแบงนี้ครับ
เอาครับเดี๋ยวเอามุมนี้ครับ
บรรจุกระสุนครับนี่ครับ ครับ Big Water Gun เฮ้ย you see you see you see one more you see
ขึ้นบาขึ้นบา
โอ้โห
ย่า เอาไหมครับเอาไหม
ดูดนะดูด
ครับผม
โอ้ โห
ไปไกลไหมครับ
ไกลอยู่ครับไกลอยู่
ไกลผู้ไกลคนเหรอครับพี่เดี๋ยว
ไกลความเจริญครับ
เอาครับ เอาครับเอา ทางนี้ครับไปทางนี้
ครับเอายิงอ่ะ
หนึ่งเอาไปยอ
ฝรั่งเนี่ยเจอเลยครับ
Amazing Thailand
Welcome to Thailand.
Big Water Gun
Yeah. โอ้โห Made in Thailand โอเค bye.
ถ้าชอบคลิปของเราทำยังไงครับพี่เดียว
ไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างครับที่มีให้กดข้างในนะครับ
กดกระดิ่งนะครับ
ครับผมกระดิ่งก็ได้ครับ
กดตังค์มาให้พี่เดียวไหม
กดมาครับ กดมา2,000ครับ ตอนนี้ 2,000 ไม่ไหวไม่มีตังค์จ่ายค่ารถค่าบ้าน
ครับ
ค่าสารพัดครับ
ช่วยติดตามหน่อยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ครับ
Happy songkran Festival ครับ
ต่อไปผมจะยิงพี่ศูนย์ครับ ไปแล้วเปียกแล้วไปแล้วครับ